งวดนี้ห้าชุดนะ ที่ญาติโยมทั้งหลายร่วมกันคนละเล็กละน้อย ชุดนี้เป็นปี หนึ่งสี่นะเป็นปีหนึ่งสี่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ซึ่ง หลวงพ่ออาสภะ อาจ แห่ง หรือเราเรียกว่าพระหลวงพ่อพิมลธรรมวัดมหาธาตุเป็นประธานในการ ในการแปล ชุดนี้มีทั้งหมดสี่ สี่สิบห้าเล่ม ซึ่งปีหนึ่งสี่นั้นหายากแล้วก็หมดไปแล้วแล้วเขาไม่พิมพ์ ตอนนั้นอาตมากลับมาอยู่วัดหนองรีใหม่ๆก็ได้อ่านที่มาพูดธรรมะให้โยมฟังเนี่ยมาจากปีหนึ่งสี่ ซึ่งบรรดา ผู้ที่ค้นคว้าพระไตรปิฎก ส่วนมากเลย ยอมรับว่าปีหนึ่งสี่นั้นแปลได้เฉียบคมมากนะหลวงพ่ออัตภะอาจ นะ คือ ท่านเป็นพระที่เจ้าระเบียบนะ ขนาดว่าอายุมากๆแล้วเนี่ยขนาดพระเจ้าอยู่หัวยัง ออกปากว่า หลวงพ่อพิมลธรรมนั้น เป็น หลวงเป็นพระผู้เฒ่าที่ เถระที่น่าเอาเยี่ยงเอาอย่าง คือถ้าแม้ท่านอายุมากๆนะโยมดูเขาสวดมนต์ในทีวี หลวงพ่ออาสภานี่ พนมมือเปี้ยเลยนะ องค์อื่นก็นั่งอย่างนี้อายุมากนี่นะ หลวงพ่อก็อายุมากเปี้ยพระเจ้าอยู่หัวก็นั่ง ก็ในนั่งอยู่ด้วยนะ ก็ถึงชูบเลยหน้าเอาเป็นเยี่ยงอย่างคือนิมนต์พระเถระทั้งสองนิกายมารวมกันเนี่ยสวดมนต์เนี่ย เจ้าระเบียบเพราะนั้นเวลามาแปลมาอะไรเนี่ยท่านเป็นคนที่ถี่ถ้วน เพราะนั้นอาตมาก็มีโอกาสได้อ่านแล้วก็แต่ก็หาไม่ได้ จนเพื่อนพระนั้น เรียนอยู่รามคำแหง เป็นนิสิตรามคำแหงแล้วมาบวชอยู่ด้วยกัน คราวนี้ถามเขาว่ามาบวชจะถ้าพิมพ์พระไตรปิฎกเนี่ยจะไปเอาที่ไหนก็ไปถามบอกไม่มีแล้วไม่มีใครก็พิมพ์กันแล้ว ก็เลยไม่รู้ทำไงก็นึกขึ้นได้ก็ ในชมรมพุทธของรามคำแหงเขามีชุดนี้ เขาไปขอเขาไม่ให้ ไปถึงก็มาเปิดโยมแผ่นหนึ่งแล้วก็ถ่ายเอกสารเนี่ยหนังสือมันก็ช้ำ เขาไม่ให้ พระวรพงศ์เขาก็บอกอ้าวอาจารย์ อาจารย์ไม่สนับสนุนลูกศิษย์เลยเนี่ย นี่ศิษย์รามนะเรียนมาเนี่ยไปเผยแพร่เนี่ยไม่ไม่สนับสนุนลูกศิษย์สถาบันตัวเองเลย อ้าวเรียนที่นี่เรียนไปดูสิทำเนียบมี เออไปดูเออใช่เขาก็เลยยอมให้เอามาเอามาถ่ายเอกสารวันนั้นได้มาสามชุด เอามาอยู่วัดหนองรีหนึ่งชุด แล้วก็แบ่งให้ท่านไปชุดหนึ่งแล้วก็ศิษย์หลวงพ่อประยุทธ์ท่านเจ้าคุณประยุทธ์ประยุทธ์โต เอาไปชุดหนึ่ง แล้วก็ชุดนี้ที่ว่ามีเนี่ยพอโยมมามีศรัทธาจะสร้างพระไตรปิฎก ตอนที่สร้างนั่น มาบอกบุญโยม หนองรีนี่แหละ บริจาค ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยบาท คือคนมีมากกว่านั้นแต่ว่าเอาแค่นั้นพอแบ่งๆกันไป บางท่านบริจาคมาสิบเอ็ดบาทมีอยู่แค่นั้นแหละ สิบเอ็ดบาทได้ไหมบอกได้มา แล้วเนี่ยก็เอาชุดที่ได้มาเนี่ยให้โยมไปพิมพ์ต่อมาไปถ่ายเอกสารเอามาเป็นชุด รวมแล้วเนี่ยร่วมครั้งก่อนสามชุดนะ สามชุดงวดนี้อีกห้า รวมแล้วเก้าชุดแล้ว ที่เผยแพร่ไปชุดนี้เนี่ยเขาขอไว้ก็หมดละ เดี๋ยวพอโยมถวายเสร็จเขาก็มารับไปแล้ว นะอันนี้เป็นเขาบอกว่า เป็นแผนที่ สู่ขุมทรัพย์ทั้งหลาย ของผู้ที่ต้องการแสวงอริยทรัพย์ นะ เป็นแผนที่เป็นลายแทง สู่ ขุมทรัพย์ทั้งหลายของ ผู้มีปัญญาหรือผู้ที่เป็นเขาเรียกว่า สาธุชน ผู้ที่ใคร่ในธรรมผู้ที่ยินดีในธรรมผู้ที่ยินดีในอริยทรัพย์ทั้งหลาย จะได้ประโยชน์จาก แผนที่หรือว่าลายแทงอันนี้คือหลักธรรมคำสอนของพระศาสดาที่อยู่ในพระไตรปิฎกนี้ นะเพราะนั้นโยมที่โยมสร้างกันร่วมกันสร้างกันในครั้งนี้ เปรียบเหมือนมอบลายแทง หรือมอบแผนที่ที่จะให้ท่านเหล่านั้น ได้เจริญในอริยทรัพย์ทั้งที่ เป็นทรัพย์ของปุถุชนและเป็นทรัพย์ของพระริยเจ้าคือเส้นทาง สู่มนุษย์ สมบัติของมนุษย์ สมบัติของเทวดาสมบัติพรหมและสมบัติในโลกุตระ คือสมบัติอันประเสริฐ ที่ได้แล้วไม่แปรเปลี่ยนสมบัติอื่นๆได้แล้วเดี๋ยวหมดนะโยมนะ นะ ที่สุดแม่ท้าวมหาพรหมได้สมบัติพรหมเป็นท้าวมหาพรหมอยู่เป็นนานๆก็หมดแล้วต้องลงมาอีก แต่สมบัติในโลกุตระได้แล้วจะไม่มีหมดอีกแล้ว คือได้เป็นโสดาบันก็จะไม่ถอยลงมาอีกแล้วก็จะอยู่อย่างนั้นเจ็ดชาติอย่างยิ่งก็จะทำที่สุดทุกได้ เป็นสกิทาคาเป็นอนาคาเป็นอรหันต์จบเลย นะสมบัติพวกนี้ถ้าใครได้แล้วไม่หมด สมบัติที่เราได้ได้อย่างนี้หมดนะมีมีโอกาสหมดได้ เพราะนั้นจึงกล่าวว่าแผนที่อันนี้ เป็นเส้นทางสู่ทรัพย์สู่สมบัติ ที่ เป็นโลกิยะด้วยแล้วก็เป็นของโลกุตระด้วยคือทรัพย์ที่มันไม่รู้จักหมด ไม่รู้จักเสื่อมนะซึ่ง หาได้ยากและผู้ที่จะยินดีก็ยินดีด้วยยากด้วยมันดีแต่ยินดีด้วยยากนะฉะนั้น โยมที่ร่วมกันสร้างมาก็ เหมือน สร้างแผนที่ สร้างลายแทงหรือเป็นแสงสว่างส่องทางให้ท่านผู้มีตาดีๆคือมีปัญญาดีๆมีศรัทธาดีๆได้เดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางหรือสู่ขุมทรัพย์ที่เขาปรารถนานะ เอาโยมพร้อมกันนะ เอาโยมพร้อมกันแล้วก็ เอาเดี๋ยวอาตมานำให้ก็ได้เอาคุณโยมว่านะโมสามจบพร้อมๆกัน อ่าคนนี้คุณโยมว่าตามนะ อิมานิมะยังพันเต สังฆทานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ข้าแต่หมู่สงฆ์ผู้เจริญ พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย หนังสือพระไตรปิฎก พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่หมู่พระสงฆ์ ขอหมู่สงฆ์จงรับ หนังสือพระไตรปิฎก พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย และหมู่ญาติทั้งหลายด้วย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ผู้มีพระคุณทั้งหลาย และผู้ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกินมาแล้ว ตั้งแต่ในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันนี้ ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงได้รับอนุโมทนา บุญกุศลในครั้งนี้ ขอจงอยู่เป็นสุข ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น ในส่วนที่ ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินมาแล้ว จงอโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย อย่าได้ตามตัดรอน บีบคั้น ขัดขวาง เส้นทางชีวิตของข้าพเจ้าเลย และจงเป็นไป เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ อ้าว อ้าวคุณโยมมาประเคนใครเป็นตัวแทนมาประเคนมา อันนี้หนังสือบริวารก็คือตู้ตั้งอยู่โน่นก็ รู้และเข้าใจกันนะ เอามาใครก็ได้มาผู้ชายผู้หญิงได้หมดมาโยมนั่งอยู่นั่งกับพนมมืออนุโมทนาเขาเขาเป็นตัวแทนนะ อ่าหนึ่ง หนึ่งสองสาม ตู้อยู่ตรงโน้นบริวารอยู่ตรงโน้นไม่เป็นไรจ้ะถือว่าได้
ต่อไปนี้แทนตัวแทนของพวกเราถวายปัจจัยในการปฏิบัติธรรมครั้งนี้เพื่อสมทบทุนสร้างศาลากับพระอาจารย์ โมทนาพร้อมกันนะคะ สาธุ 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 อนุโมทามิ การปฏิบัติธรรมครั้งนี้นะคะ เราได้เงิน ผู้ร่วมบริจาคทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พันสามสิบบาทนะคะ แล้วก็หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเงินสมทบทุนสร้างศาลากับพระอาจารย์ สามหมื่นสามร้อยสิบบาทนะคะ สาธุ
สำหรับ สำหรับการปฏิบัติธรรม เนื่องในวันที่ห้าธันวาซึ่งทางวัดหนองรี ได้เริ่มมาตั้งแต่วันที่หนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วก็ ก็คงจะแยกย้ายกันกลับหรือถ้าจะมีบางท่าน จะพัก ทำสมาธิสวดมนต์อะไรเราไปกลับเอาเย็นก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะ อันนี้ในกรณีหนึ่ง แล้วก็ ในวันนี้ ที่เราทั้งหลายหลายท่านอุตส่าห์ เดินทางมา นำพระไตรปิฎกมาถวายในที่แห่งนี้ คือก็ไม่ได้อยู่รวมทั้งหมดอะโยมเดี๋ยวก็แบ่งให้เขาไปหมดเขามาขอเอาไว้มีอยู่แล้ว แล้วยังจะมีอีกหลายท่านได้บริจาคไว้กับอาตมา เพียงแต่ว่าอาตมารอให้คุณโยมทั้งสองท่านนี้ ทำล็อตนี้ไปให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยร่วมสร้างกันใหม่อีก ทั้งหนังสือต่างๆของ ที่เป็นเล่มกระทัดรัดของหลวงพ่อพุทธทาสที่อาตมาได้สะสมเอาไว้ ซึ่งก็จะพิมพ์แจกให้โยมได้อ่านเพื่อเป็นหลักธรรมในการที่จะ ใช้ดำเนินชีวิต นะเพื่อประโยชน์สุขนะตามจุดมุ่งหมายที่พระศาสดา ตั้งมั่นเอาไว้ตลอดจนพระเถระที่พยายามเผยแพร่ เราก็จะทำตามอันนั้นเท่าที่จะทำไปได้ตามกำลังนะ ฉะนั้นครั้งต่อไปนะโยมวันปีใหม่ ถ้าใครต้องการจะมาปฏิบัติธรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอเชิญ นะชีตเขามีละโยม คุณโยมเขาเขียนเขาพิมพ์เอาไว้ละโยมก็ ถ้าใครยินดีในการปฏิบัตินะขอเชิญ ขึ้นป้ายไม่ขึ้น เรามาด้วยใจนะ ถ้ามาเมื่อวานนี้ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยมา เป็นคนตรวจการของกระทรวงมหาดไทยมาคนเดียว เข้ามาเห็นแล้วก็บอกโอ้น่าศรัทธาเนาะ นะ คือพวกเรามีน้อยจริงมาน้อยแต่เหมือนว่า มาด้วยใจรู้หน้าที่ตั้งใจทำกิจ ดูแล้ว มันเขาบอกมันน่าชื่นใจ เดี๋ยวเขาจะมาช่วยสร้างศาลาหลังใหญ่ นะคนนี้ ฉะนั้น แล้วเขาอาจจะมาอีกหรืออาจจะนำหมู่คณะมาเป็นทีมเป็นอะไรมาลงที่นี่อีก เดี๋ยวเขาจะมาคุยอีกทีหลัง ซึ่ง ภาพที่ออกมาที่ได้เห็นเขามาเห็นเองเขาก็เออเขาก็ศรัทธา ซึ่งถ้าว่ามันมามาก มามากอะดีถ้ามาด้วยใจไม่เป็นไรแต่ถ้ามาแล้วสนุกสนานกันไปวันๆผลมันน้อยโยมมันไม่คุ้มที่อุตส่าห์เดินทางกันมา เสี่ยงอันตรายนะโยมขับรถมาน่ะ แต่ว่ามาแล้วถ้ามาแล้วตั้งใจทำ ด้วยความมุ่งมั่น มันก็ผลมันก็ดีอานิสงส์มันก็มากคือคุ้มที่เรามา ฉะนั้นก็ ขออนุโมทนากับคุณโยมทุกๆท่าน แล้วก็ต้องขออนุโมทนากับคุณโยมอีกหลายๆท่าน ที่เป็นกำลังให้กับทางวัดนะช่วยดูแลปัดกวาดเตรียมสถานที่ ตาก มุ้งตากหมอนตากผ้าห่ม จัดสถานที่ นะหลายท่านก็มาช่วยกัน เป็นทั้งผู้ปฏิบัติด้วย เป็นทั้ง ภารโรงด้วยนะ พอหยุดปฏิบัติกระถูศาลากวาดศาลาออกช่วยกันนะอันนี้อานิสงส์เยอะนะนะอานิสงส์มีมาก เพราะว่าในวัดนี้มีแต่พระไม่มีลูกศิษย์ที่เป็นผู้ชายอยู่ประจำเลย การดูแลก็ต้องอาศัยคุณโยมที่เป็นผู้หญิงค่ำคืนจะมา เขานอนกันเป็นยังไงพอไหมที่หลับที่นอนสะดวกหรือไม่ก็ต้องโยมผู้หญิง เป็นพระภิกษุจะเดินทะเลอทะล่าเข้าไปมันมองไม่ดีมองไม่สวย นะเพราะนั้นก็ได้พึ่งได้อาศัย คุณโยมที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาหลายๆท่านที่ช่วย ที่เป็นกำลังก็ขออนุโมทนานะในครั้งนี้ ขอบุญกุศลในครั้งนี้ที่คุณโยมทั้งหลาย ที่เสียสละเวลามาด้วยความสำนึกในบุญคุณของ ผู้นำของประเทศ ของกษัตริย์ผู้ตั้งอยู่ในคุณ นะตั้งอยู่ในคุณ คุณโยมดูนะไม่ใช่ว่าท่านไม่ห่วงประชาชนนั่นน่ะแต่ว่าหน้าตาก็ยังผ่องใสดี มีข้างหนึ่งพระมาคุยให้ฟังหลวงพ่อหลวงปู่ทองใบเนี่ยแผ่เมตตาไปให้ แผ่ไปให้ท่านนะ เป็นนิมิตเดินสวนมาเลยเอามาให้ทำไม นะถามเลยนะเอามาให้ทำไม หลวงพ่อบอกว่าก็อยากให้คนมีบุญ อยากให้คนมีบุญ แสดงว่าจิตท่านดี ท่านก็ฝึกจิตของท่านเหมือนกัน แล้วหลวงพ่อบอกว่า คนประเภทนี้ ถ้าใครไปล่วงเกินไปทำอะไรบรรลัยหมดเนี่ย หลวงปู่พูดอย่างนั้นนะหลวงปู่ทองใบพูดอย่างนั้น ฉะนั้นเรามานึกถึง คุณอุปการะคุณที่ท่านมี เรามาตอบแทน มาทำบุญให้ท่านทำบุญให้กับผู้มีบุญ ทำบุญให้กับผู้มีคุณต่อแผ่นดินต่อทวยราษฎร์ก็อานิสงส์ก็มากอยู่แล้วยิ่งเรามากระทำด้วยการประพฤติปฏิบัติธรรม อานิสงส์ยิ่งมากนะ มากยิ่งกว่าที่ไปนั่งโบกธงอยู่แต่เขาก็ดีนะเห็นไหมเยอะแยะ ไปอย่างนั้นแต่เยอะมาอย่างนี้ไม่มากหรอกโยมมันสาหัสกว่าการโยมอย่างนี้มันสาหัสกว่าการ เจอสวดข้ามคืนเข้าไปนี่ก็มึนแล้วนะอันไปอย่างนั้นสนุก นะดีไหมเขาก็ดีในระดับหนึ่งอย่างนี้สิ อย่างนี้มันเข้มกว่านะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาในจิตที่เป็นกุศลแก่คุณโยมทั้งหลายไว้ณที่นี้ สุดท้ายนี้ ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลใดๆก็ตามที่คุณโยมทั้งหลาย อุตส่าห์สั่งสมอบรมให้มีให้เกิดขึ้นแล้ว และด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลใดๆก็ตาม ที่อาตมาได้ภาคเพียรสั่งสมอบรมให้มีให้เกิดขึ้นแล้ว และด้วยอำนาจแห่งคุณของพระศรีรัตนตรัยทั้งหลาย ได้แก่คุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณของพระธรรมและคุณของเหล่าพระยสงฆ์ทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นและคุณของพระศรีรัตนตรัยทั้งหลายเหล่านั้น จงมารวมเป็นพลวะปัจจัยหนุนนำให้คุณโยมทั้งหลาย ที่มาอยู่ณที่นี้ก็ดีตลอดจนหมู่ญาติหรือบริวารบ่าวไพ่ที่อยู่ทางบ้านก็ดี ขอจงเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติ แม้คิดหวังสิ่งใดที่ไม่ผิดไปจากทำนองคองธรรม ไม่เกินไปจากวิสัยของมนุษย์จะพึงได้พึงถึงขอให้ความปรารถนานั้นจงสำเร็จ และจงเป็นไปเพื่อความเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปจนในที่สุด ขอให้ได้บรรลุญาณปัญญาอันคมกล้า ที่จะสามารถชำระสังโยชน์ให้พ้นไปจากจิตวิญญาณของเราพ้นจากความเป็นตุชนสู่ความเป็นอริยชนให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกคนทุกท่านเทอญ อ้าว เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะโยมอาตมาให้ทานแป๊บเดียวเดี๋ยวแป๊บเดียวขออภัยอ้าวคนนี้โยมรับพรนะ ที่สุกุศลไปนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปาติตังตุมังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติ ระโตยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจาจิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพลังอัติอุณหิตวิชโยธัมโมโรเกอนุตโรสัพพตตหิตาทายตังตวังคันให้เทวเตปริวาเชราชทันเทอมนุเตปาปเกพยัคเคนาเค วิเทภูเตอาการมระเนนวาสัพพัสมามรนามโตทเปตวาการมาลิตัง ตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขิตถาสุตสีลังสมาทายะธัมมังสุจริตังเจเลตัสเสวะอานุภาเวนะ โหตุเทโวสุขิตตาลิกิตังจิติตังภูชังธรนังวาจนังคลุงปะเลตังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัฏติติภวะตุสัพพมังครังราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโตทีภวันตุเต
อัญชลี วันทา อัญชลี วันทา
อ่าขอให้คุณโยมทุกท่านเชิญรับประทานอาหารกันนะทุกๆท่านเลยจ้ะ